โอ้ยแดดมันร้อนจริงเว้ย นั่นน่ะก็ตัด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz มาขอนำเสนอสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวงการของรถ Tractor อีกหนึ่งครั้ง รอบนี้มาฉลองกล้องใหม่นะฮะ กล้อง Gopro สิบ แล้วก็ accessory ใหม่ที่ ทำมาเพื่อพัฒนาในช่องตัวเอง เอาง่ายๆ ซื้อสนองนี้ตัวเองนั่นแหละ อยากได้ GoPro สิบ มานานแล้ว อยากได้ไปดูไมค์มาก็ได้ไมค์ ดี เจ ไอ มา เดี๋ยวเป็น DJI Mic มา เบ็ดเสร็จเซตที่เห็นถ่ายอยู่ตรงนี้ก็ ซื้อกล้อง ดีๆ กล้องโปรได้เกือบตัวหนึ่งเลยทีเดียว เออ นะฮะ รอบนี้ผมมาทา ขับรถเล่นเรื่อยๆครับ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ จนเนี่ย ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว ในที่สุดก็มาเจอเป้าหมายแล้วว่าจะมาถ่ายอะไรดี เห็นแล้วว่ามันมี ตรงนู้น อ่า เป็นรถตัดอ้อยแบบพ่วงข้างรถพ่วงท้ายรถ Tractor นะครับ เอ่อ น่าจะติดอยู่กับ Ford หกหกหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมลงไปคุยกับพี่เขาดีกว่าว่า การตัดอ้อยประเภทนี้ รถเครื่องตัดอ้อยแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้มาเห็นหน้างานสำหรับรถตัดอ้อยแบบนี้นะครับ ว่าตอนนี้เขากำลังดึง กองฟาง พวกซากอ้อยออกนะฮะ แล้วก็นะครับ สำหรับ ท่านใดที่ ผมไปถ่ายนะครับ ผมจะมีหมวกให้ หนึ่งใบ นี่ผมทำหมวกมาเพื่อแจก เอฟ ซี แล้วก็แจกสำหรับ ไว้แจกสำหรับคนที่ เข้าร่วมกันถ่ายคลิปนะครับ เนี่ยผมจะมีหมวกนี้ให้หนึ่งใบนะฮะ ก็หลังจากนี้นะฮะทุกที่ที่ไปถ่ายคลิปหนึ่งคลิปจะต้องได้หมวกจากผมไปหนึ่งที่ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อน เอ้เมื่อกี้ ได้รับอนุญาตจากพี่เขาแล้วนะครับ ให้หมวกไปหนึ่งใบนะฮะเมื่อกี้เอ้ อันนี้ก็เป็นตัวตัดจากกำแพงแสนนะครับ ติดกับรถ Tractor หกหกหนึ่งศูนย์เก่านอกนะครับ Mark สามคานหน้าคาราโล เสื้ออะไรเสื้อลายเหรอ ส่วนใหญ่ Mark สามจะเป็นเสื้อลาย ตัวตัดก็จะลักษณะนี้ครับ แย่ใบเข้า แย่เข้าร่องมันมองไม่เห็นหรอก GoPro แม่งไกล อันไกลแหละ ส่วนใหญ่งานอ้อยผมก็ไม่ค่อยถนัดหรอกนะ ว่าอ้อยต้นมันเตี้ยด้วยมันไม่ได้สูงนะต้นมันเตี้ย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ เล็กๆครับ ประมาณสามไร่ที่มันเล็กประมาณสามไร่ได้ ตัวตัดก็จะลำเลียงเข้ากับตัวนี้ แล้วก็วางกองโดยปล่อยระบบไฮดรอลิกครับของอะไรวะอ๋อของช้าง Tractor แหมโปรโมทให้ช้าง Tractor สักทีนะ ของสุพรรณบุรีสิโธ่ช้าง Tractor สุพรรณนะครับแต่น่าจะซื้อมาจาก dealer ที่กำแพงแสนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ เนี่ยนะฮะก็มาดูกัน พี่เขาก็จะ วางกล้อง อุ๊ยโอ้ยเชี่ย มีเฮียด้วย ก็จะพยายามวางให้มันเป็นกระจุกใหญ่ๆนะครับ ถ้าเปิดฝาท้ายไฮดรอลิกตรงโน้น มันก็ ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้ช้ามาก นะฮะ ก็ไม่ได้ช้ามาก เออผมว่าผมอยากไปถ่ายตัวไอ้นี่อยู่แหละผมเคยล่ำๆอยู่ว่าไปอยากไปถ่ายตัวตัด ของไทยประดิษฐ์อยู่นะแล้วก็จะ สายพานก็จะลำเลียงนะครับลำเลียงอ้อยต้นลำอ้อยเข้ามาแล้วก็ตัดจับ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  หลายคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วแหละ แต่ผมอ่ะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก สำหรับ ตัวตัดอ้อยวางกองนะครับของช้างแทรกเตอร์นะครับ เคยได้ยินมานานแล้วช้างแทรกเตอร์แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายเขาสักที อ่ะ ชึบตัดเสร็จปั๊บ ก็เร็วกว่าคนตัดอยู่นะ <laughs> แต่อย่างว่าแหละเนี่ยมันจะมีพวกเศษใบ เศษทางอ้อยอยู่นะ มันก็เก็บเป็นอันนี้ไม่ได้ไงเห็นไหมเราจะเปิดท้าย วาง ชึบ ตามตามราคาจริงของยางเลยเดี๋ยวบินยางไปเบิกเลยอ่ะ โอเคครับ อ่ะมาต่อครับเมื่อกี้มีลูกค้าจะมาซื้อคันหกสิบห้าแรง ภรรยาโทรมาถาม อ่ะการลำเลียงใช้กำลังของ พี ที โอ ในการตัดสับใบ เห็นนะตู้ไฮดรอลิกท้ายไหม เนี่ย อันนี้ก็จะปล่อยเปิดเดี๋ยวเรามาดูจังหวะในการ เปิดของเขาดีกว่า เดี๋ยวเขาคงเข้ามาแหละ อ่ะไปดูนะ เดี๋ยวพี่เขาจะถอย ได้หมวก Tractor BOYz ด้วยเป็นไงแหละห่อได้ปุ๊บใส่ปั๊บเลยอ่ะเท่ว่ะ โชะจังหวะเปิดนะมาดูจังหวะเปิดนะ ชึบ โอ้ ดูจากสภาพแล้วไม่ค่อยได้ใช้มั้งเนี่ยเครื่องนี้ สียังสดอยู่อ่ะ <laughs> น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะพี่เขาบอกว่าเขามี รถตัดใหญ่อยู่ จะใช้ตัวตัดตัวนี้ก็ต่อเมื่อ พื้นที่เล็กแล้วก็เข้าถึงยากอย่างตรงนี้สามไร่เองแล้วก็เข้ายาก ก็ตัดยากหน่อย
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะขับรถไปขับรถมาแล้วแวะมาถ่ายรถ Tractor ตามระหว่างทางฮะ พอได้มาดูบังเอิญบังเอิญ <laughs> เจอในสิ่งที่อยากเจอก็คือรถ ไถที่ติดกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดกับตัวตัด ตัดอ้อยแบบติดต่อพ่วงรถ Tractor นั่นเองของช้าง Tractor นะครับ แหมเขาสปอนเซอร์ช้าง Tractor ต้องเข้าแล้วเนี่ย <laughs> บังเอิญเจอครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไป วันนี้และเดี๋ยวสักครู่พี่เขาบอกว่ามีรถตัดอ้อยที่เป็นรถใหญ่นะครับเดี๋ยวผม น่าจะเข้าไปดูรถตัดอ้อยที่เป็นรถใหญ่ดีกว่าเพราะว่า ก็ยังไม่เคยเห็นแบบใกล้ชิดแต่เคยเห็นอยู่แต่ยังไม่เคยเห็นแบบใกล้ชิดว่าการทำงานของรถตัดอ้อยแบบขนาดใหญ่นะเขา ทำงานกันแบบไหนอะไรยังไงซึ่งต้องหัดการทำงานแบบเกี่ยวกับงานอ้อยบ้างแล้วแหละเพราะว่าอยู่กับทางใต้บ่อยแล้วไม่ค่อยได้รู้รถ Tractor แบบไซส์ใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวยังไงขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับไม่รู้พี่ชื่ออะไร <laughs> ก็ไม่ได้ถามชื่อเหมือนกันนะอ๋อมันต้องดึงออกแบบนี้เหรอ มันต้องเอาดึงออกแบบนี้เลย มันติด
นี่มันพันต้องถอยอ่ะ
อ๋อ อ๋อใบตัดก็ตรงนี้ อันนี้ข้างล่างเป็นใบตัดนะฮะ ตอนนี้ก็อีตัวลำเลียงอ้อย มันก็จะมีปัญหาที่ต้องมาพัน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 ตรงนี้แหละ นะได้หมวกแล้ว Tractor BOYz ด้วย <laughs> ขอบคุณพี่เขามากที่ให้มาถ่ายทำนะครับ นี่ลักษณะใบมันก็จะเรียงเข้าตรงนี้ อ๋อ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเอ้ยเพิ่งเคยเห็นตัดแต่เคยเห็นเขาวางขายอยู่ ของสุพรรณ ช้าง Tractor สุพรรณ อ๋อ ได้ได้ โอเค ได้พี่ไปแล้วพี่ยังไงขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมเลี้ยวตรงนี้เข้าไปนี้
อ่าเข้าไปก่อนแล้วน่าจะมีอยู่
น่าจะยังอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ขับตรงต่อไป
คนแถวนั้นแหละมีอยู่
โอเคขอบคุณครับผม ไปทีนี้ ผมรถผมจอดไว้ตรงนู้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปรถตัดอ้อยหรือเปล่าถ้าหาเขาเจอนะ <laughs> ไปจ้ะ